แบบนี้ไซส์ไซส์ตามไซส์ตามนี้เลยไหมคะ
ชุดกีฬาราคาโรงงานได้ทั้งเสื้อและกางเกงหนึ่งร้อยบาท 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 ชุดกีฬาราคาโรงงานได้ทั้งเสื้อและกางเกงหนึ่งร้อยบาท
ตัวอันบักอันนั้นได้ไป
หนึ่งร้อยบาท
เส้นป่วยได้นะครับ ร้านข้าวต้มยอดปลาครับร้านข้าวต้มยอดปลาครับ อ่าเดี๋ยวรายชื่อสุดท้ายนะครับรายชื่อสุดท้ายแล้ว
ขนมไทยอร่อยอร่อยอยู่ด้านนี้นะคะ
ใหม่นะครับคาดเส้นนะครับเป็นถือว่าคาดเส้น
ขนมไทยด้านนี้สามสิบห้าสามอย่างร้อย
โยนครั้งที่หนึ่งครับ อ่าเชียร์ป่วยครับเชียร์ป่วยไม่ผ่านนะครับ ครั้งที่สองนะครับ เซ็งป่วยครั้งที่หนึ่งครับเหลืออีกหนึ่งครั้งสำหรับรายชื่อนี้ครับ เซ็งป่วยครับ เชียร์ป่วยนะครับไม่ผ่านครับเปลี่ยนรายชื่อครับ เชียร์ป่วยครับ เซ็งป่วยครั้งที่หนึ่งครับเซ็งป่วยครั้งที่หนึ่งครับเหลืออีกหนึ่งรายหนึ่งครั้งครับรายชื่อนี้ เซ็งป่วยจบแล้วครับวันนี้เราได้กรรมการชุดใหม่คนที่ยี่สิบสี่สุดท้ายจะเป็นร้านอะไรนะครับ โอ้โห ปีหน้าเนี่ยเข้มแข็งจริงๆนะครับร้านไต่เฮงครับโอ้โห มีเจียมวิริยะบุญญาสองท่านนะครับและมีไต่เฮงอีกหนึ่งท่านด้วยนั่นน่ะสิ โอ้ครบรายชื่อทั้งหมดนะครับยี่สิบสี่รายชื่อขออนุญาตอ่านรายชื่อให้ทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดประภาวันหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับร้านแสงชัยเฟอร์นิเจอร์ ห้างทองอมร ห้างหุ้นส่วนจำกัดนำเทงสองห้าสี่เก้าร้านนิยมเภสัชอู่ชอการช่าง นายวัชระเจียวิริยะบุญญาอาจารย์เกรียงไกรสุรวณิชนิรชรนะครับบริษัทโตโยต้าเจริญศรีนะครับหรือเฮียบิ๊กของเรานะครับ ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลอรพันธ์ Nakhon Phanom ครับร้านพงศกรค้าวัสดุ ร้านสยามอแปะวิโรจน์รัมมโนปกรณ์นะครับร้านอนุพงษ์สังฆพันธ์ โรงแรมรับพรอินห้างหุ้นส่วนจำกัดมิตรนคร Nakhon Phanom ห้างหุ้นส่วนจำกัด Nakhon Phanom เดชาพาณิชย์ ห้างทองเกียงง้วน ร้านเส้งหวด ร้านมาลาดิจิตอลโฟโต้นายนิวัฒน์เจียวิริยะบุญญานะครับท่าน นายกเทศมนตรีของเรานะครับบริษัทสยามแอร์คอนดิชั่น ร้านข้าวต้มยอดฟ้าร้านไต่เฮงครับขอแสดงความยินดีกับกรรมการใหม่ทั้ง ยี่สิบสี่ ท่านครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกรรมการทั้ง ยี่สิบสี่ ท่านด้วยนะครับ ครับและพิธีการในการปัวกวยเสียงทายเพื่อเลือกกรรมการชุดใหม่ก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยลงแล้วในวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณเหล่าตัวของเรานะครับโดยมีคุณหมออุทัย